สวัสดีค่ะ แต่โรงงานพากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้จะพามากินมะม่วง นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก ยังไม่ได้เฉาะเลยอุ้ยว่าไหมเนี่ย โอ้โห เนื้อเหลืองมาก นี่ค่ะ มีพริกเกลือหน่อยนึง เตรียมจะเฉาะไปไว้ กินตอนเข้ากะกลางคืนนะคะ ไว้แก้ง่วงเนาะ ก็เลยมา กินกัน พริกเกลือ ไม่เปรี้ยวอ่ะ นึกว่ามะม่วงเปรี้ยว โอ้โห เสียอารมณ์มากเลย เปรี้ยวนิดเดียว ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือละ ออกหวานๆมันๆน่ะ เนี่ย ไม่เปรี้ยวเลย แล้วจะไปกินแก้ง่วงยังไงล่ะเนี่ย มันไม่เปรี้ยวเนาะ <laughs> ตอนแรกซื้อมานะคะ 2 ลูกเนี่ย ใหญ่มาก เพื่อนซื้อมา แล้วเมื่อเช้าเนี้ย ออกกะเดินสวนกันกับเพื่อน เราจะกลับเนาะ แล้วเพื่อนจะซื้อแบบไปกินที่ทำงานเนาะ เพื่อนเขาเห็นว่าเราชอบมะม่วง เขาก็เลยขายต่อให้ 20 บาท แล้วเราก็ซื้อมาแบบกะว่าจะไปกินตอนแบบเข้ากะตอนกลางคืนเนาะ แก้ง่วง มันไม่เปรี้ยวอะทุกคน มันมะม่วงมันเฉยเลย แล้วก็อร่อย แต่อยากได้แบบออกเปรี้ยวเนาะ เพราะ ไว้กินแก้ง่วงตอนกลางคืนอะ เสียอารมณ์มากเลย มันมาก ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลย เอาเราก็เข้าใจว่าเป็นมะม่วงเปรี้ยวเต็มที่เลย เสียอารมณ์มากเลย อยากกินแบบเปรี้ยวๆ แต่เนื้อเขาเยอะมากนะคะ ลูกเบ้อเร่อเลยอะเม็ดนิดเดียว อุตส่าห์แย่งเพื่อนมา เพื่อนขายต่อให้20 บาท แต่ก็อร่อย มันมากไม่มีรสเปรี้ยวเลย อร่อย อร่อยแบบมันๆ เสียงนกหลังห้อง โอเค งั้นคลิปนี้สาวไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะกินมะม่วงเปรี้ยวๆซะหน่อย ไม่เปรี้ยวเลย แต่ก็อร่อย ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ